โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 2 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 3 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับเซเรโซโอซาก้าครับเอาชนะซากันโตซูไป1-0ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ ดอนคาสเตอร์ครับพ่ายกับทางด้านชาลตันไป0-1สวีดอนครับพ่ายกับทางด้านแบ็กพูลไป0-2ซันเดอร์แลนด์ครับเอาชนะทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป3-1พอร์ตสมัตเอาชนะโรเดลไป2-1พีมัสครับเอาชนะ FC วิมเบิลดันไป1-0นอตแฮมตันครับเอาชนะชูบิลลี่ไป1-0ส่วนคู่ลิงคอนกับทางด้านของมิลตันคินดอนคู่นี้ เรื่องการแข่งขันนะครับ อิสวิตครับเอาชนะทางด้านของบิตเตอร์โลเวอร์ไป2-1พีวูดทาวครับพ่ายกับทางด้านของปีเตอร์โบโลไป0-1คูครับเอาชนะขอประทานภัยครับพ่ายกับทางด้านของฮันไป1-2เอ็กลิงตันครับเสมอกับทางด้านเบอร์ตันอัลเบียนไป0-0ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษนะครับโบตันเสมอกับโคเชสเตอร์ไป0-0สคันทอปครับเสมอกับคอรีทาวไป0-0โฮแฮมครับพ่ายกับทางด้านสตีฟเนตไป0-1เมนฟิลด์ครับพ่ายกับเลตันโอเรียนไป0-2เชอร์เนมครับเอาชนะทางด้านทานสเมียไป4-0แคมบิดครับเอาชนะด้านมอร์แคมไป2-1แบ็กฟอร์ดครับเอาชนะด้านฟลอเรนซ์กรีนไป4-1บาโลครับเอาชนะด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไป2-1 วอร์ซอครับเสมอกับทางด้านของฮาโรเกตทาว0-0ซาฟอร์ดครับเสมอกับทางด้านเกมบี้ไป1-1และพอร์ตเวลครับเอาชนะทางด้านเอ็กเชสเตอร์ไป1-0ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ เอาสบอกครับพ่ายกับทางด้านฮามสตัดไป0-1เดเกอร์ฟอร์ดครับเอาชนะทางด้าน GAIS 2-1และโกเทนเบิร์กเสมอกับวานาโมไป3-3ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีนะครับโคเซนซ่าเอาชนะอาโคลีไป2-1โฟซิโนเน่ครับเสมอกับเรจิน่าไป0-0เปคาร่าครับเอาชนะปีซ่าไป3-1ส่วนคู่เคโมเนเซ่กับเอมโปลีคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ เอนเตล่าครับเสมอกับมอนซ่าไป1-1เวเนเซียครับพ่ายกับเรจิน่าไป0-2เลเช่ครับเอาชนะทางด้านของซาเลนิตาน่าไป2-0วีซินซ่าครับเอาชนะทางด้านของซินตาเดล่าไป1-0คีเอโวครับเสมอกับสปาวไป1-1และเบชชาครับเอาชนะทางด้านของปอนเดโนเน่ไป4-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ QPR ครับเอาชนะด้านโคเวนทรีไป3-0 เบตันครับเสมอกับนอริชไป 1-1 มิลวอลครับ เอาชนะด้านของรัตเทอร์แฮมไป1-0 บอร์นมัธครับเอาชนะมิดเดิลสโบไป3-1 วัตฟอร์ดครับเอาชนะด้านเชฟเวนเดย์ไป1-0 วีคอมเอาชนะด้านแบ็กเบิร์นไป1-0 ดาร์บี้เอาชนะลูตันไป2-0 คาร์ดิฟพ่ายกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป0-1 บริสตอลครับพ่ายกับสโต๊กไป0-2 บาร์ลี่เสมอกับเรดดิ้งไป1-1 และเบอร์มิงแฮมครับเอาชนะสวอนซีไป1-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเช็กนะครับ อันติครับเสมอกับโทบัสโกไป0-0 ผลฟุตบอลลีกา 1 ของโรมาเนียครับอาดาคาเมค่าเอาชนะด้านของโปลีเทคนีอาซี่นะครับไป2-1 กาสเมตันเสมอกับทางด้านของ FC อันท่าไป0-0 ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับโกเฮดอีเกิลเสมอกับโลดาไป0-0 MVV ครับเอาชนะ FC ไอเฟนไป2-1 อาแจก2ครับเสมอกับทางด้านของ NAC เบด้าไป1-1 เฮลมอสสปอร์ตครับเอาชนะทางด้าน AZ อักมา2ไป2-0 เอ็กเชเชอร์ครับเสมอกับ PSV 2ไป0-0 เดนบอสครับเอาชนะทางด้านท็อปออสไป1-0 เดอะกราฟสครับนะครับพ่ายกับทางด้านของดอทเดสไป0-3 อัมมารีซิตี้เอาชนะทางด้านของ NAC ไนมาเกนไป2-0 โฟเรนดัมครับพ่ายกับทางด้านคัมบูไป0-3 และเทสตาครับพ่ายกับทางด้านยองอูทักไป2-3 ผลฟุตบอลโฟร์ทูน่าลีกาของเช็กนะครับโบฮีเมียน 1905 ครับเสมอกับยาโบเนตไป0-0 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนครับอัลเมเรียพ่ายกับทางด้านราโยเบยกาโนไป0-1 ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเลเวนเต้พ่ายกับทางด้านอูเอสกาไป0-2 และผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับนาซิองนาวพ่ายกับทางด้านโปรติโมเนเซ่ไป1-5 สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่3นะครับเมษายนนะครับก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลเจลีกนะครับโดยคู่แรกจะเตะเวลา5โมงเช้านะครับหรือ 11 โมงตรงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโยโกฮาม่ามารินอสนะครับจะพบกับโชนันเบเมเล่นะครับส่วนคู่ถัดมาครับจะเตะเวลาเที่ยงนะครับก็จะมีเวกัสเซนไดพบวิกเซอร์โกเบซานเทเฟ่ฮิโรชิมาพบกัมบะโอซาก้านาโกย่าแกมปัสพบ FC โตเกียว ฟุกุโอกะนะครับจะพบกับคอนซาเรซัปโปโรนะครับส่วนคู่บ่ายโมงตรงนะครับอุราวะเรดไดมอนด์พบกับคาชิมะแอตเลอร์คู่บ่าย3นะครับโยโกฮาม่า FC พบกับทางด้านคาชิวะเรโซและคู่5โมงเย็นครับคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เก่านะครับจะพบกับโออิตะตีนิด้า แล้วก็จะมีโปรแกรมกันโชเซียอิตาลีนะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 5:30 นนะครับ เอซีมิลานจะพบกับซัมโดเรียนะครับ แล้วก็คู่ถัดมาครับเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็จะมีเบลเวนโตจะพบกับปาม่ากายาลีพบเวโรนาอาตาลันตาพบอูดิเนเซ่ซาซูโอโลพบโรม่านาโปลีพบโคโตเน่ลาซิโอพบสเปเชียและเจนัวพบฟิออเรนติน่าส่วนคู่ 5 ทุ่มนะครับก็จะมีโตริโนพบกับยูเวนตุส คู่ดึกสุด 1:45 ครับโบโลญญาพบอินเตอร์มิลาน แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา 2 ของเยอรมันนะครับโดยทั้ง 3 คู่นั้นเตะพร้อมกันหมดครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ไฮเดนไฮม์ครับจะพบกับกอยเทอร์เฟิร์สโบคุมพบโฮเอนคิวและคาสคูจะพบกับออสนาบูครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 6 โมงเย็นนะครับ โมนาโกพบเมตครับคู่ 4 ทุ่มเปเชพบกับลิวและคู่ดึกสุดตี 2ครับลองพบกับลียง แล้วก็จะมีโปรแกรมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับฮันเดอร์ฟิลด์พบกับแบดฟอร์ดนะครับเตะเวลา 6 โมงครึ่ง แล้วก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 6 โมงครึ่งนะครับเชลซีพบกับเวสต์บรอมวิชคู่ 3 ทุ่มนะครับลีดยูไนเต็ดพบกับเชฟ ฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเลสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็คู่ดึกสุดตี 2ครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูล แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกทูของอังกฤษ 1 คู่นะครับเตะเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเซาท์เอนด์พบกับคาร์ไลครับแล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา 1 ของโรมาเนียครับเตะเวลา 1 ทุ่มเช่นกันนะครับเฮอร์มันสตัดพบกับทางด้านของอาร์เจนครับ แล้วก็มีโปรแกรมลีกาสเปนอีก 3 คู่นะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มครับกรานาดาพบบียาเรอัลคู่ 3 ทุ่ม 15ครับเรอัลมาดริดพบเออิบาและคู่ 5 ทุ่มครึ่งครับโอซาซูน่าพบเคตาเฟ่ แล้วก็จะมีโปรแกรมฟอร์ทูน่าลีกาของเช็กนะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มครับซิกมาโอโลมูครับจะพบกับปาดูสครับ คู่ 3 ทุ่มอีก 2 คู่ครับโซโลวานลิเบเลตพบกับปานิตออตตาวาโอบาวาพบกับสโลวัตโก ส่วนคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับสปาร์ตาปาร์คนะครับจะพบกับทางด้านของเทปลีเซ่ครับ แล้วจะมีโปรแกรมเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มครับโลโกเยสพบกับทางด้านของเตเนริเฟ่คู่ 3 ทุ่มครับคิริน่าพบกับทางด้านของปอนเฟลาดิน่าส่วนคู่ 5 ทุ่ม 15 นะครับคาเตลอนนะครับจะพบกับทางด้านของเรอันโอเบียโด แล้วก็มีโปรแกรมลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับตูลูสพบนองซี่ส่วนคู่ที่เหลือนะครับเตะเวลาตี 1นะครับก็จะมีโซโซพบปารีส FC โลเดลพบแคมเบลครับ แล้วก็เกมมอสฟุต38พบซาโตลูทัวพบเกงกองดักควิดพบอาเมียง เคลมอสฟุต63พบนีออกองพบ PAU และอายักซิโอพบวาลองเซียนครับ แล้วก็มีโปรแกรมบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับโดย คู่ที่เตะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีโวลบวกพบโคโลน ไมล์05 พบอาเมียเบลิเฟล อัลส์บอก พบกับทางด้านของ FC ไอโอเฟน แล้วก็โบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับพบแฟรงก์เฟิร์ตและเลเวอร์คูเซ่นนะครับพบกับชาลเก้04 ส่วนคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับไลซิกจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับแล้วก็ คู่ตี 1:30นะครับ โบรุเซียมิเชนกับบาครับพบกับไฟบวกครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา2ของเช็กนะครับโดยทั้ง 4 คู่เตะเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ ปาซีฟนะครับจะพบกับกราฟิมวาซิมนะครับแล้วก็ ฟุตบอลครับจะพบกับทางด้านของดุลลาปาร์คนะครับแล้วก็บอโก้จะพบกับทางด้านของวานสลอฟนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับสโวกนะครับจะพบกับทางด้านของคิปดิมนะฮะถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโปรแกรม เอเรดิวีซีของฮอลแลนด์นะครับโดยคู่แรกเตะเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับวีวีเฟลโลพบกับโกนิงเกนคู่ตีหนึ่งอีก 2 คู่ครับวิลเลมทเวพบกับทางด้านเอเซนอักมาแล้วก็ทเวนเต้พบกับ วินเทจอาร์เนมครับส่วนคู่ตี2นะครับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมพบกับสโวครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับโดยคู่แรกเตะเวลาเที่ยงคืนครับริโออาร์พบกับกิบิเซนเต้และคู่ตี 2:30นะครับ FC ปอร์โต้พบกับทางด้านของซาตาคาร่า แล้วจะมีโปรแกรมโกปาเดเลของสเปนนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเตะเวลาตี 2:30แอตเลติกบิลเบาพบกับเรียลโซซิดัดนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 2 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 3 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับรายงานผลบอลนะจ๊ะเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ